สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ไม่อยู่บ้านนะครับ เดี๋ยว นี้เพิ่งกลับมาลองดูกันนะครับว่าไม้ที่เราตั้งทรงไว้ ได้ขนาดไหนกันละ นี่นะครับที่เราตั้งทรงไว้ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน จากกิ่งที่มัน ตั้งตรงๆขึ้นไปนะครับเนี่ยครับพอเรา ดัดทิ้งไว้นะครับ กิ่งมันก็จะมีลีลาตามที่เราอยากได้นะครับแล้วก็ นี่ผ้าประมาณนี้นี่คือ เริ่มอมลวดนิดๆแล้วนะครับ แบบนี้เราก็แกะแล้วก็เข้าลวดใหม่ได้นะครับและนี่จาก กิ่งที่ตรงๆมันก็จะ มีลีลาบิดไปบิดมาตามที่เราเข้าลวดไว้นะครับ แบบนี้ครับ ก็ปล่อยให้ใหญ่อีกนิดนึงมันก็จะอยู่ทรงนะครับแต่ถ้ามัน แน่นลวดก่อนก็ แกะก่อนแล้วค่อยเข้าลวดใหม่ นี่ครับ ถ้าช่วงประมาณนี้ก็ต้อง ได้เวลาที่จะแกะลวดแล้วนะครับ นี่ครับเริ่มเป็นทรงกันละ พอไม่อยู่ 2-3 วันกลับมาก็มา ตรวจเช็คต้นไม้ดูก่อนนะครับ นี่ก็เพิ่งเข้าลวดไว้ไม่นานอันนี้ยัง ปล่อยไว้ได้อยู่นะครับรอขนาดอีกหน่อย นี้ที่มันเริ่มอมลวดนะครับแล้วเรา แกะลวดปล่อยให้โตต่อนะครับ กิ่งเขาก็จะค่อยๆเริ่มใหญ่ โอ้ช่วงนี้ แดดดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาเยอะๆช่วงนี้ไม้ก็จะ ค่อนข้างโตเร็วอยู่นะครับ นี่วันที่ไม่อยู่เอาต้นนี้ไปทำ นี่ยกกลับมาแล้วครับ เวลาไม่อยู่ก็ พกไม้ไปทำสักนิดหน่อย แต่ตอนนี้นี่ไม่ไหวเลยครับ ร้อนแสบแขนเลย ชุดนี้เหมือนว่าก่อนไปจะ ยังไม่ผลิใบเลยนะครับ 2-3 วันนี่ ใบมากันละ เดี๋ยวก็จะเริ่มทำพุ่มแล้วนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นชั้นๆนะครับ นี่จะแบ่งเป็นพุ่มเล็กๆเล็กๆ แล้วข้างบนก็เป็นยอดคุมไว้ นี่ครับ ตอนที่เวลาเราตัดเผื่อตรงนี้ไว้ แต่ พอเราใช้จริงๆเรา ใช้แค่2ตานี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดเข้ามา ตรงนี้ เรารอให้กิ่ง2กิ่งเนี่ยครับ ใหญ่จนเริ่มได้ขนาดนะครับ เราค่อยตัดตรงนี้ออก แต่ถ้าเราตัดตรงนี้ตั้งแต่แรกมัน อาจจะไปแตกตรงนี้นะครับ ตานี้อาจจะเสียได้ ตัดเผื่อไว้ก่อนแล้วค่อยมา ตัดเข้าไปอีกทีนะครับ โอ้วันนี้กลับมาถึงว่าจะทำต้นไม้ซะหน่อยนี่ แดดร้อนแรงมากครับ ไว้ทำวันหลังดีกว่า นี่ที่ปักชำไว้ขึ้นละ ไก่ใบแดงที่ชำไว้ ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตกันวันละนิดวันละหน่อย พวกนี้เป็นพวกมะขามนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาถ่ายนะครับ รอให้แดดร่มก่อน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ